มาลีนะคะก็จะเป็นแบรนด์เชนเตอร์นะคะซึ่งก็ดีใจมากๆานะคะที่ได้รับโอกาสมาเป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์นะคะเพราะว่าเ,เชื่อในคุณเาพของแบรนด์มากๆนะคะก็เป็นอาหารสําหรับทั้งหมาและแมวนะคะที่บํารุงไตนะคะแล้วก็ดูแลไตแล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีให้กับลูกๆของเรานะคะให้เขาได้อยู่กับเราไปนานๆแล้วก็มีคมุณภาพชีวิตที่ดีนะคะก็จะมาในอคอนเซปต์ของไตสตรองลองเล่นะคะ ก็ดีใจมากเหมือนกันครับที่ได้มาเป็นเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางเบลล้านะครับเพราะว่าผมผมเองก็จะเป็นเหมือนมาลีก็คือน้องๆก็เหมือนลูกของเราผมก็รู้สึกว่าอยากให้เขาได้กินอะไรที่ดีที่สุดแล้วก็ทางเบลล้าเนี่ยครับก็คือเลือกวัตถุดิบก็คือพรีเมียมอ่าคุณภาพการผลิตก็โอคลาสด้วยแล้วก็ที่สําคัญเลยทางเบลล้าทาให้ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้คือคือทุกคนอ่ะสามารถเข้าถึงอาหารที่ดี ในราคาที่จับต้องได้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะบอกเป็นตัวแทนที่บอก่อก,กับทุกๆคนที่เป็นทาสแมวเหมือนกับผมว่ามันมีอาหารที่ดีแล้วก็ราคาจับต้องได้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจจังเลยวันนี้ที่ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ออย่างวันนี้ได้พาน้องมาด้วยนะครับ ผม,ผม,มก็จะมีมมมผมพาลูกสาวมาครับสองคนก็ก็ดีใจครับสองคนก็เหมือนลูกเลยงเหมือนลูกครับ <laughs> แล้วสองคนก็ <laughs> ก็ดีใจให้น้องทุกคนใี้ทุกคนอยากเห็นก็คิดว่าก็น่าจะให้หลายๆคนพอใ่ <laughs> ยังไงก็ฝากในเรื่องของอดีวมารีขอฝากในส่วนของเชนเตอร์ละก,าากันนะคะก็ฝากในเรื่องของการเลือกอแบรนด์ที่ข้ออาหารที่จะให้น้องๆทานนะคะก็อยากให้เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวสายพันธุ์ของน้องแล้วก็สุขภาพหรือปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆของน้องๆน,นะคะแล้วก็เชื่อว่าใครๆหลายคนที่รักน้องหมา้ลงแมวก็จะรู้ว่า,ามีปัญหารเรื่องไตคือเป็นปัญหาที่ เกิดในหลายๆโลกนะคะก็อยากให้รักษาไว้ดีๆแล้วก็เลือกอาหารที่มีคุณภาพให้กับเขานะคะแล้วก็รักษาใจเขาไว้ดีๆเขาจะได้มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆค,ค่ะก็ยังไงก็ฝากเชสเตอร์รไว้ด้วยนะคะก็ส่วนใครเป็นทาสแมวนะครับก็ฝากทางเบลาตาไปด้วยนะครับก็อาหารสําหรับทาสนะครับก็คือดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับถ้ารักเขาอยากให้เขาอยู่กับ เราไปน,นานๆนะครับก็เ,กเล่กเปลัตต้ากับทางเชงสเตอร์นะครับ